I am sitting. I am sitting. ฉันกำลังนั่ง ฉันกำลังนั่ง Or you can say ฉันนั่งอยู่ ฉันนั่งอยู่ I am writing. I am writing. ฉันกำลังเขียน ฉันกำลังเขียน Or you can say ฉันเขียนอยู่ ฉันเขียนอยู่ I am eating. I am eating. ฉันกำลังกิน ฉันกำลังกิน Or you can say ฉันกินอยู่ ฉันกินอยู่ I am singing. I am singing. ฉันกำลังร้องเพลง ฉันกำลังร้องเพลง Or you can say ฉันร้องเพลงอยู่ ฉันร้องเพลงอยู่ I am driving. I am driving. ฉันกำลังขับรถ ฉันกำลังขับรถ Or you can say ฉันขับรถอยู่ ฉันขับรถอยู่ I am walking. I am walking. ฉันกำลังเดิน ฉันกำลังเดิน Or you can say ฉันเดินอยู่ ฉันเดินอยู่ I am going. I am going. ฉันกำลังไป ฉันกำลังไป Or you can say ฉันไปอยู่ ฉันไปอยู่